BP เผยตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจะกำไรดีกว่าปั๊มน้ำมัน เร่งขยายจุดบริการเป็น เจ็ดหมื่น แห่งทั่วอังกฤษ BP ยักษ์ใหญ่ในธุรกิจน้ำมันจากสหราชอาณาจักรประกาศว่า BP Plus ตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากำลังใกล้เคียงจุดที่มีกำไรมากกว่าปั๊มน้ำมันแบบดั้งเดิมและจะกลายเป็นหนึ่งในธุรกิจหลักของบริษัทในอนาคต BP รุกธุรกิจชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ รายงานข่าวแจ้งว่าหลังลงทุนใน StoreDot บริษัทสตาร์ทอัพด้านการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อปี สองพันสิบแปด BP ยักษ์ใหญ่ธุรกิจน้ำมันของสหราชอาณาจักร ขยายธุรกิจตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า BP Plus อย่างรวดเร็ว จนปัจจุบันมีกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สถานีทั่วราชอาณาจักร และมีรถยนต์ไฟฟ้าแบบต่างๆเข้ามาใช้บริการมากขึ้น ล่าสุด BP ยืนยันว่า BP Plus อยู่ในจุดที่มีอัตรากำไรใกล้เคียงกับการเติมน้ำมัน และภายในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวธุรกิจจะสามารถทำกำไรได้ด้วยตัวเอง โดยก่อนหน้านี้ธุรกิจตู้ชาร์จรถไฟฟ้าของสถานีบริการน้ำมันดั้งเดิมทั้ง BP และ Shell ต่างประสบปัญหาขาดทุนมาตลอด หากเปรียบระหว่างการเติมน้ำมันกับการชาร์จเร็ว เรากำลังใกล้อยู่ในจุดที่รากฐานธุรกิจของสถานีชาร์จ มันจะดีกว่าสถานีบริการน้ำมันแบบดั้งเดิมแล้ว นี่คือคำพูดของเอมมา เดลนี หัวหน้าฝ่ายลูกค้าและผลิตภัณฑ์ของ BP เธอไม่ได้บอกตัวเลขที่แน่นอนว่าเมื่อไหร่ธุรกิจสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจะมีสัดส่วนกำไรมากกว่าสถานีบริการน้ำมัน ทั้งนี้ธุรกิจตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของ BP ในไตรมาส สาม เติบโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาส สอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และความแตกต่างของ BP Plus กับผู้ให้บริการรายอื่น BP Plus จะเน้นตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบชาร์จเร็วและเตรียมขยายจุดให้บริการเป็น เจ็ดหมื่น แห่งภายในปี สองพันสามสิบ BP จะมีแผน Net Zero หรือการไม่ปล่อยมลพิษใดๆ แม้แต่รถยนต์ลูกค้าที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของ BP ภายในปี สองพันห้าสิบ และการทุ่มขยายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้มากกว่าเดิมคือหนึ่งในตัวแปรสำคัญ และส่วนตัวเชื่อว่าธุรกิจน้ำมันรายไหนเปลี่ยนเร็ว และยอมขาดทุนในช่วงแรก น่าจะเติบโตในธุรกิจสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ในอนาคต